นะครับมันก็จะเป็น อันนี้ปิดดอทหรือยัง ตัวนี้ก็ยังอยู่ดอทก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ราคา 4,500 นะครับก็เอาไว้เป็นทางเลือกให้กับ พี่น้องข้าราชการตำรวจที่ ชื่นชอบในการใช้ดอทได้ ทดลองนะครับทดลองกัน ใครที่ ไม่มีเงิน 20,000 30,000 ก็ เป็นทางเลือกได้นะครับทางเลือกได้ เพราะ แล้วมันก็ การยิงก็ใช้ได้ ก็ ยิงไปจำนวน100 นัดต่อเนื่องศูนย์ก็ไม่ดับไม่เคลื่อนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในราคาที่ตำรวจเราจับต้องได้นะครับ ทางหนึ่ง ยิงเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ก๊อก17เข้ามาดู นี่หมายชัยเขาก็กำลังจะติดตั้ง ใส่ก๊อก17
19ครับ
นะ
19
อ๋อก๊อก19
ก๊อก19 ใส่คอม
19 ติดคอม
คอม
คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยอันเนี้ยปาดมา เราใส่ของรุ่น PDR 0005
หมายถึงว่าตัวนี้ก็คือเขาไม่ได้เป็นรุ่น MOS นะครับแล้วก็ ซื้อมา ปกติแต่ก็ไปปาดสไลด์เพื่อที่จะให้วางดอทได้ถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ จังหวะที่เขาปาดมาเนี่ย โชคดีคืออะไรรู้ไหมครับ มันลงมาแล้วมันพอดีทุกอย่าง ทั้งรูน็อตทั้ง ซ้ายขวา มันพอดีเลย
ครับเดี๋ยวจะลองดู
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวนี้แหละครับ
ลองใส่แล้วก็ยิงดู วันนี้เขาเวลาเราไปปาดสไลด์มันก็จะทำรูมาให้สำหรับวางดอทนะครับตัวนี้ นี่รู้สึกว่าเขา
One.